ครับผม อุ้ยสั้น ครับสวัสดีครับพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็เป็นอีกทริปหนึ่งครับมาเจอกับผมนักเคไทยแลนด์ฟิชชิ่งรัวนะครับวันนี้ก็จะพามาตกปลาช่อนคลองนะครับ ก็ ลัดเลาะสอหาเจอแอ่งน้ำที่ไหนตกที่นั่น ก็มาเจอคลองนี้ครับ ก็เป็นคลองยาวไปถึงนู่นเลยยังไงก็จะลองตีดูครับผม กับสภาพลมแรง แล้วก็จะใช้เหยื่อกบยางjackzo มินิ3 เซนครับตัวนี้วันนี้สีชมพู มาติดตามรับชมครับว่าวันนี้ผมจะได้ผลงานให้พี่ๆนานารับชมกันกี่แต้มกี่ตัวครับผม ไปลุยครับ ลมแรงมากเลยครับ น้ำลึกตื้น กัดครับผม กัดครับผม ติดครับ โอ้ยหลุด โอ้ย โอ้โห จริงๆเลย กัดครับหลุด เกาะ ผักบุ้งครับ เสียดายครับผมไม่เป็นไรครับเอาใหม่ ขึ้นกัดจนได้ครับผม โอ้ โดนครับผม นึกว่าจะไม่ ออกมากัด ซัดเข้าให้เต็มๆเลยครับ นี่ครับผมไซปลา ก็แล้วขีดหนึ่งครับอ้วนๆเลย กบยางjackzoมินิ3 เซนสีชมพูครับ เต็มปากครับผมตัวนี้ โอ้พุ่งออกมาจาก ชายป่านี่ครับ ชายป่าผักบุ้งครับ เต็มๆเลย ฝากไว้ด้วยครับผมกบยางjackzoมินิ3 เซน สุดยอดครับผม ขยับมาอีกจุดครับผม เหมือนมีขยับน้ำตามครับ อยู่ครับผม อุ้ย ช่อนใหญ่ครับ โอ้ อย่าตกซัดเลยครับผม อู้ ใส่โลครับ โอ้ โดนของใหญ่อีกแล้วครับ สักครู่หนึ่งครับผม ครับก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับพี่ๆนะทุกท่านนะครับก็ได้สักตีไปย้ายจุดตีจุดหนึ่งครับผมก็ได้ผลงานครับ ช่อนใหญ่อีกแล้ว โลครับ ไม่โลก็ดันโลได้ตัวนี้ครับผม อ้วนๆเลย นี่ครับผมกบยางjackzoมินิ3 เซนครับ เต็มปากเต็มคำครับ สีชมพู กับสภาพหมายเป็น คลองครับวันนี้ก็ ลัดเลาะมาตีปลาช่อนคลองครับผม ก็น้ำมันเริ่มแห้งก็ตีเลาะๆชาย ตลิ่งครับ รู้เรื่องครับผมตัวนี้ สุดยอดครับผมฝากไปด้วยครับกบยางjackzo ลุยกันต่อครับ มันจะมีดันน้ำตามครับ ไม่โดนครับผม มาลุ้นกันจุดนี้ครับ โดนครับผม ออกมากัดจนได้ครับ โอ้ยใสสวยเลยครับ โอ้ย ปลาฝั่งนะครับ กระเด็นกระดอนเลยตัวนี้ครับผม คิดแล้วว่ามันต้องมีตัว นี่ครับผมไซปลา อ้วนๆเลยตัวนี้ ก็3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ กบยางjackzoครับ มินิ3 เซน สีชมพู เต็มปากอีกแล้ว กับสภาพไม้คลองครับ ตีเลาะชายผักบุ้งนะครับ เด็ดมากช่อนคลองนี้ ฝากไว้ด้วยครับกบยางjackzoมินิ3 เซน สุดยอดครับ